สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์วันนี้อยู่ในรถโปรโมชั่นที่เป็นรถโปรเดตอีกแล้วนะ บอกไปก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่เพียงแค่ 3,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้นะครับผมอยู่กับรถ MAZDA 2 นะครับเป็นตัว SKYACTIV HIGH Connect ตัวเครื่อง 1.3 นะครับรถคันนี้เนี่ยตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ปีแรกเนี่ยผมให้ผ่อนเอาไปเลยนะครับผ่อน 3,000 บาท 1 ปีแรก ค่างวดเนี่ยสบายๆมาก พาไปดูในส่วนรายละเอียดตัวรถคันนิดนึง รายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นสีแดงเดิมจากโรงงานนะครับเราไม่ได้มีงานเก็บงานเก็บสีหนักอะไรเลยทั้งนั้นนะครับตัวไฟเนี่ยยังคงเป็นไฟของเดิมกระจังหน้าก็ยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับโดยรวมเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยมีค่อนข้างเนี่ยสภาพเดิมเนียบนะครับแต่ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2016 แล้วนะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างตามปกติของรถยนต์มือสองนะครับแต่ภาพมาดูในส่วนด้านข้างกันนิดนึง รายละเอียดด้านข้างรถคันนี้นะครับบอกไปก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยตัวแม็กกับยางเนี่ยเป็นแม็ก ของเดิมเนี่ยเป็นยางค่อนข้างตกปีแล้วเราจัดการเปลี่ยนยางใหม่ให้ ตัวยางเป็นยางปี 2020 นะครับเป็นยางใหม่พร้อมกับดอก เป็นดอกยางแน่นๆเลยตัวนี้ สามารถใช้งานได้ยาวๆโอเคพาไปดูในส่วนด้านข้างตัวรถกันนิดนึง ภายในรถคันนี้นะครับผมบอกอย่างนี้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีงานเก็บสี restore รถใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้ คอนโซลเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็เนี้ยบมากๆรถคันนี้เนี่ยมีในส่วนของแผงหน้าจอมาด้วยนะหน้าจอสามารถยังใช้การได้ตามปกติเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับแผงแอร์ยังคงเป็นแผงแอร์เดิมจากโรงงานตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ โอเคพาไปดูในส่วนของเลขไมล์กันนิดนึง รายละเอียดเลขไมล์รถคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 125,000 กิโล ตัวปุ่มสตาร์ทนะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นตัวปุ่มสตาร์ทแล้วนะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับของเดิมอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างตามอายุตามการใช้งานตามปกตินะครับผมพาไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถ กันหน่อย ด้านข้างตัวรถบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยรอยเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยยังคงอยู่ครบเดิมทั้งหมดนะตัวรอยน็อตก็ยังคงเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อใดๆมาทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้เนี่ยสภาพเดิมเนี้ยบมากๆโอเคพาไปดูในส่วนด้านท้ายรถนิดนึง รายละเอียดด้านท้ายรถคันนี้นะครับสติกเกอร์โลโก้ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดไฟเนี่ยเป็นของเดิมโอเคผมพาไปดูในส่วนด้านในกันหน่อย ด้านในตัวรถคันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวรองเนี่ย ที่ใส่รองนะครับพวกที่ใส่แม่แรงยางอะไรต่างๆยังเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับแผ่นรองตรงนี้ก็เป็นของเดิมจากโรงงานนะ พาไปดูในส่วนยางอะไร ตรงนี้ยังคงอยู่ครบทั้งหมดนะครับ พาไปดูในส่วนตรงนี้นิดนึงจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ ยังคงเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดเลย รอยน็อตต่างๆไม่ได้มีการขันการถอดการเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นของเดิมจากโรงงาน โอเคพาไปดูในส่วนห้องเครื่องยนต์กันต่อครับ รายละเอียดห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับภายในเนี่ยสีเนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานสภาพเครื่องแห้งๆนะครับสภาพสีแห้งๆตัวเครื่องนะครับเป็นเครื่อง 1.3 High Connect นะครับเครื่องตัวนี้ตรงนี้นะครับรอยน็อตฝาโปร่งเนี่ยยังคงเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ก็ยังคงอยู่นะครับตรงนี้ไม่ได้มีการขันการถอดการเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเครื่องไม่ได้มีการรื้อนะครับ ย้ำโปรโมชั่นลูกค้ากันอีกทีแล้วกันรถคันนี้นะครับผมเปิดราคาเนี่ยจริงราคาหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ 359,000 บาทตอนนี้นะครับเราจัดโปรอยู่ผมให้ผ่อนไปเลย 3,000 บาท 1 ปีแรกนะครับค่างวดเนี่ยสบายๆมากลูกค้านะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทสำหรับลูกค้าทางไกลนะครับที่เป็นห่วงว่าเฮ้ยซื้อรถไปแล้วรถจะมีปัญหาอะไรไหมจริงๆเรามีบริการรับประกันเครื่องเกียร์1ปี 10,000 กิโล call center ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับลูกค้าถ้ารถเสียรถพังอยู่ตรงไหนนะครับมีบริการรถสไลด์ออน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมและรถ Mazda คันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Doar tu știi, minte să-mi fii.